สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ การ อยู่ไฟสมัยใหม่ครับถ้าเราไม่มีพื้นที่ หรือ ไม่มีเวลามากนักก็ทำกระโจมแบบนี้นะครับ เอาหม้อหุงข้าวมา ตั้งไว้ตรงนี้ ข้างล่าง นะครับ แล้วก็ ข้างในนี้จะประกอบไปด้วยสมุนไพร หลายอย่างนะครับ แล้วก็ใส่ถุง เนี่ยในนี้ มีเยอะ อันนี้เมื่อวานได้อบไว้โอเค อ่า มีใบมะขาม ใบเป้าใบหนาด กระ ขิง ตะไคร้อะไรพวกนี้เลยครับ เห็นไหม เราเอา กระโจมเนี่ย เปิดออกครอบลงต่อปลั๊กไฟ ตั้งน้ำให้เดือดมันก็จะเป็นไอขึ้น เอาเก้าอี้วางครอบไว้เปิดแง้มๆออก ไอมันก็จะอบอยู่ข้างใน เดี๋ยวตอนใช้จริงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ แฟนภรรยาหรือใครกำลังจะ คลอดลูกนะครับกำลังจะเป็นแม่มารก็ถ้าไม่มีเวลามากหรือตามจริงถ้าอบได้วันละสองครั้งก็ดีนะครับตามจริงควรจะอยู่ร้อนนะครับให้เลือดลมมันเดินดีหลังจากที่ออกโรงพยาบาลมาแล้วสักห้าวันสิบวันก็ได้หลังจากที่แผลมัน ปกติแล้วนะครับอยู่ได้หมด อยู่ได้ใครก็อยู่ได้ไม่ว่าจะผ่าหรือจะจะ คลอดเองเขาบอกว่าผ่าไม่ต้องอยู่มันก็ได้อะแต่ใครอยากเลือดลมเดินดีมันไม่จำเป็นต้องนั่นหรอกขนาดผมออกกำลังกายผม ผมเล่นกีฬามาเจ็บๆเนี่ยบางทีผมยังเข้ามันเหมือนสตรีมอะครับพอร่างกายมันร้อนเหมือนเราประคบร้อนนะเลือดลมหลอดเลือดมันก็ขยายตัวขึ้นเลือดมันก็ไหลเวียนดีขึ้น นะครับนี่ แค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากมาย นะ อ่าถุงยาไปไหนวะ นี่ โอเคผมก็เดี๋ยวผมจะวอร์มน้ำเดือดอ่าอุ่นๆหน่อยนึงแล้วจะเอาเนี่ยลงไป ไปมานี่ นี่นะ ตั้งวอร์มๆไว้นะ ยังยังไม่ได้เร่งนะ เพราะว่าคนยังไม่ได้มาเข้านะครับ จะสังเกตเห็นไอควัน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ย มันจะเป็นไอขึ้น แล้วก็ปิดไว้ก่อน ถ้าคนมานั่งปุ๊บ เราก็จะเอานี้เสียบลงไป ให้มันเดือดอยู่ตลอดเวลา ให้มันไม่ตัด แล้วเราก็แง้มไว้นิดนึง ถ้าเปิดมากแล้วมันทะลุขึ้นนี่ มันไม่ได้ ทะลุขึ้นแล้วร้อน เกิดแง้มๆประมาณนี้ครับ เนี่ยแล้วควันมันก็จะออกอบอยู่ในนี้ ปิดไว้ นี่ครับ ประมาณนี้ ขึ้นก่อน ตอนนี้ทำรอเขา คือเขากำลังให้นมลูกอยู่ เดี๋ยวลงมาเข้าเราจะสาธิตให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> แล้วก็เข้าไปในกระโจมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันหลังจาก สิบ นาทีผ่านไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เราก็ต้องปิดข้างล่างให้สนิทนะ นี่ตรงนี้นะครับ ใครมีกิ๊บหนีบก็หนีบไว้นะครับ นี่ผมทำการเร่งไว้เรียบร้อยแล้ว มันเดือดเรียบร้อยแล้วกำลังจับนาทีจับเวลาอยู่นะครับ เราใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ได้ครับ แล้วแต่ใครจะทนได้ แต่ ยี่สิบ นี่กำลังเหมาะ แล้วออกมาพักอีก ห้า นาที แล้วเข้าไป ยี่สิบ นาทีนะครับ นาทีแล้วนะครับ เป็นไงบ้างร้อนไหมอบนะครับ โอ้
เอ้ยนี่มันจะยี่สิบแล้วนะ มันเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าเอง
ใช่ใช่ อีกแค่นาทีเดียว
ใช่
เมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่นี้ที่ถ่ายให้ดูเนี่ย มันมองไม่เห็นควัน เพราะว่ากระโจมมันเป็นสีขาวนะครับ อันที่จริงมันก็พอมีควันแล้วก็มีกลิ่นอยู่นะครับ